สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ ขยายชะพลูกัน เนี่ยตัดกิ่งมาทิ่ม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 กดเอาข้อลง รากเขางอกตามข้อ สรรพคุณก็ดีมากเลยนะเขาจะมีแบบ เนี่ยเบต้าแคโรทีนในปริมาณค่อนข้างสูงซึ่งสามารถช่วยบำรุงและรักษาสายตาได้ช่วยทำให้มองเห็นได้ชัด ป้องกันโรคตาบอดในตอนกลางคืนแก้โรคตาฟางเนี่ยเหมาะสำหรับเรามากเลยช่วยยับยั้งและชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดี บำรุง กระดูกและฟันด้วยเพราะเขามีแคลเซียมฟอสฟอรัสสูง แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน นี่ ช่วยให้ขับถ่ายดีด้วยเพราะว่าเขามีเส้นใยค่อนข้างสูงมาก มันไปหามาปลูกกัน เพราะว่า เขาจะ ขยายพันธุ์ง่ายไม่ดื้อไม่ซนเนี่ยตัดกิ่งมาแล้วก็เอาข้อลงกดเอาข้อ แค่นี้เองไม่ยากดินอะไรก็ได้ ดินถุง การที่เราจะปักชำเนี่ย เขาไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยดื้อ ไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยซน เอา กรรไกรตัดไปไหนนะอ๋ออยู่นี่ เนี่ยตัดเอาใบไปกิน เห็นข้อไหม เอา เนี่ย กดข้อให้จมแค่นั้นเอง ริดใบออกตัดให้หมดแบบนี้ก็ได้ เนี่ยให้เหลือแต่กิ่งแค่นี้ เอาข้อให้ลง อันนี้ตัดข้ออยู่ไหน อันนี้ แค่นี้เองก็จิ้มเข้าไป จิ้มจิ้มจิ้มเอาข้อให้ลง นี่แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก แล้วก็อยากเร่งรากก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ไปเลย ไม่มีสูตรตายตัวหรอก ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปกิ่งพันธุ์ก็มีความสมบูรณ์ไม่ติดก็ปักใหม่เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมาก ถ้าปักไม่ติด ปักแล้วตายหมด ก็ปักใหม่ แต่อย่าให้ขยายให้เยอะๆ เราจะมีกินตลอด เราเป็นคนชอบกินผักสดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะได้อีกหลายต้นนะ จะวางแบบนี้ก็ได้วางแล้วดินกลบก็ได้ เขาจะแตกใบจะออกตามข้อราก ตามข้อใบรากกับใบก็จะออกด้วยกัน นี่มีข้อกดข้อให้จม ซูมสิจ้า ว่าน้องสอนง่ายแท้แม้บางทีบอกให้ซูมก็ไม่ซูม <laughs> จิ้มเข้าไป แบบนี้ ง่ายมาก อยากให้ทุกคนหามาปลูก ต้องตัดให้ได้ตรงข้อ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาห้าหุ่นหุ่น <laughs> ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา นี่แล้วก็จิ้มเข้าไป อุ้ยเห็นแล้วอยากแบบไปทำแกงคั่วหอยขมเนาะ เนี่ยเอาไปทำแกง คั่วหอยขม เอาไปกินก็ได้ กินสดเราชอบกินสดๆนะแล้วแต่คนชอบนะเราไม่ค่อยชอบกินแบบ ไม่ค่อยชอบกินผัก ลวก เนี่ยอย่างเงี้ยเราจิ้มเราได้อีก2ท่อน เราแต่งเพลงเองนะเนี่ย เพลงประจำช่องของเรา ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบอันนี้น้องหนวดก็ช่วยด้วย น้องหนวดช่องเดโชสุขอินมัมรีเขาตาเที่ยงแอดตักคำพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน เนี่ยตามไปหาซื้อต้นไม้ช่องพวกเราเนี่ยดีมากเลย มีตัวตน มีหน้ามีตาไม่ต้องกลัวโดนใครมาโกง ขอเบอร์โทรศัพท์ก็แจกเลยทันที ไปซื้อของที่ไหนแล้วไม่แจกเบอร์โทรศัพท์สันนิษฐานได้เลยมิจฉาชีพ จำเอาไว้ เราไล่ล่าพวกมันอยู่ แบบไล่ล่ามันแบบไม่หยุดเลยนะ จนเฟซเราปลิวไปหลายเฟซละ การที่ก๊อปปี้วางคอมเมนต์มันก็มองเป็นสแปมแล้วมันก็รายงานเพจเราชุ่ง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  มันรายงานเพจ รายงานเฟซของเราหมดไปหลายตัวแล้ว เราไม่ยอมแพ้หรอก เจอเพจมิจฉาชีพเมื่อไหร่เราก็จัดการ ส่งก๊อปปี้ ไปให้ตำรวจน้ำดีช่วย มีเครื่องไม้เครื่องมือจัดการพวกมัน ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน ทำอะไรแล้วแต่ เราอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ชีวิตของเรามันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ อย่าไปทำอาชีพที่มัน อย่าเป็นมิจฉาชีพ อย่าไปทำอะไรที่มันโกง หลอกลวง คิดหรือว่าจะรอดนะฮะ อย่าอ้างว่าทำเพื่อครอบครัว อย่ามาอ้าง มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นน่ะ ใช่ป่ะ มิจฉาชีพอ่ะ มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น แล้วมันจะมาอ้างว่าทำเพื่อครอบครัวได้ยังไง มันก็เลยได้รับกรรมไป จับติดคุกไปหลายคนแล้ว มันเป็นเวรเป็นกรรม อย่าทำสิ แต่เราเองก็เคยทำนู่นทำนี่นะ ผิดพลาดมาในชีวิตโดยที่ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พออายุมากๆเข้ามันก็ เราคิดได้อ่ะ เราก็ไม่กลับไปทำในสิ่งที่ไม่ดีอีกต่อไป แค่นั้นเอง เนี่ย มีจิตสำนึก ที่ดี คนเรามันต้องมีจิตสำนึกที่ดี สำนึกผิดเนี่ย เข้าใจไหม ทำไปแล้ว โอ๊ย มันผิดนี่หว่า อะไรเงี้ย สำนึกผิดแล้วอะ คือเคยทำนู่นทำนี่ไม่ดีอะ เราก็ไม่กลับไปทำอีกแล้ว อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ทำแล้วอะ เลิก แต่เหล้าเลิกนี่ยังกินอยู่นะ <laughs> อันนี้นานๆกินนานๆกินนานๆกินอ๋อเราไม่กินเสร็จแล้วเราไม่ได้ขับรถนะ เรามีเพื่อนเราขับให้ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่ามาว่าเราแบบว่าไอ้กินเหล้าเมาแล้วขับไอ้คือฆาตกรอะไรไม่เอา <laughs> เรามีเพื่อน ช่วยขับให้ ต้องเป็นแบบเพื่อนที่แบบไม่กินเหล้าด้วยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลา มีกินเลี้ยงที่ไหนถ้าไม่มีเพื่อนขับก็เนี่ยแท็กซี่ ปูนนี้แล้วคงไม่มีใครมาทำอะไรหรอกทรัพย์สมบัติก็ไม่มี <laughs> นะ แก๊ปเกิบแท็กซี่ดีๆก็มีเยอะแยะ เท่าแล้วมีใครมันจะไปทำอะไรเลย มันทำได้อย่างเดียวปล้นทรัพย์ ไม่มีอะไรให้มันปล้นหรอก ไปไหนมาไหนอยู่กับเพื่อนๆที่ไว้ใจได้ดีที่สุดแล้ว ตัดไปจิ้มๆ อย่างเงี้ย รดน้ำ เดี๋ยวก็งอก เสร็จเรียบร้อย ที่เหลือถ้าเราไม่เอาไปกินเราก็เอาไปหมักปุ๋ยได้นะ เป็นปุ๋ยชั้นดีเพราะอะไรเปล่า เพราะมีแคลเซียมฟอสฟอรัสสูง เราก็เอาไปหมกๆใส่ในกระถางที่เรารักเราชอบก็ได้ นี่ มะละกอปลูกไว้กินยอดงอกมาเต็มเลยกินยอดอร่อยมากนะถ้าใคร ยังไม่เคยกินลองเอาเด็ดยอดอ่อนๆไปกินกับน้ำพริกส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ดูแล้วจะติดใจเราถึงได้ติดใจถ้าพี่ติ๊ดไม่บอกนะพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวันรักกากิจไม่บอกนะ เรายังไม่รู้ว่ายอดอ่อนเนี่ยอย่างอร่อยเลย ใบอ่อนๆโอ้โหโคตรอร่อย <laughs> พูดแบบว่าภาษาชาวบ้านเลยอ่ะ ก็เนี่ยทำช่องแบบภาษาบ้านๆของเราเอง คือใครไม่ชอบเราเดี๋ยวเขาก็เลิกติดตามไปเองอ่ะ ถามว่าแคร์ไหมไม่แคร์หรอกเพราะว่าอย่างที่บอกชีวิตมนุษย์ มันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่มีอะไรแน่นอน คนเคยเกลียดเราในอดีตเขาก็อาจจะ กลับมา ชอบเราก็ได้ ใช่ป่ะพอเขารู้นู่นรู้นี่แล้วเขาก็อุ๊ยเข้าใจผิดมาตลอดเลยว่าอีต้อมมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย เขากลับมาชอบเราก็ได้แต่คนที่เคยชอบเราอาจจะเกลียดเราไปก็ได้ด้วยคำพูดของเราไม่ถูกหูเขา หรือความคิดเห็นที่แตกต่าง มันเป็นธรรมดานะ จะให้แบบความคิดมาตรงกันหมดเป็นไปไม่ได้หรอก ให้ทุกคนทำดีหมดเลยก็ไม่ได้อีกอะถ้าทำดีหมดคิดดีทำดีพูดดีหมดทุกคนก็ไม่มีตำรวจไม่มีผู้พิพากษาทนายอัยการสิจ๊ะ ว่างงานกันหมดเลยนะก็คนคิดดีทำดีพูดดีหมดทั้งโลกอะมันจะมีอาชีพนี้ ได้ไง ใช่ป่ะมันก็ต้องให้แบบ balance กันไง ไปละ ทำมาหากินต่อนะจ๊ะ อัดหลายคลิปแล้วนี่ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยต้นไม้เลย เดี๋ยวค่อยให้ปุ๋ยต้นไม้ สู้กันต่อไป ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่ข้ามไปช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป ทั้งเธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้นใจ แล้วจะหวังใคร ให้เป็นคู่รักยิ่ง พอแล้วเลิก <laughs> ฝึกสมองฝึกปอดวันละนิดวันละหน่อย เนาะ ทำงานต่อทำมาหากินต่อนะตื่นเช้ามาทำมาหากินกันนะจ๊ะทุกคนทำไปเรื่อยจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง แค่นี้นะ